ตอนนี้เราก็วางเพลาลอยให้กับรถลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เป็น Revo 6 เกียร์นะครับ ช่วงล่างเราเปลี่ยนเพลาลอยให้ใหม่นะครับ เนื่องจากลูกค้าใช้งานหนักแล้วก็เพลาเดิมเดี๋ยวจะทนไม่ไหวครับ ใช้เพลาลอยแขนยาว 31 นะครับ เป็นเพลาลอยงานสร้างนะฮะ ใช้เพลาลอยงานสร้าง ลูกค้าไม่ได้เลือกเติมแหนบนะครับ ลูกค้าต้องการเอาไปแบกน้ำหนักได้เยอะขึ้น เลยต้องใส่เพลาลอย ลูกค้าไม่ได้เติมแหนบแต่ลูกค้าเปลี่ยนตรงเตงให้สูงขึ้นครับ เพื่อจะมีช่วงยืดหยุ่นได้เยอะขึ้น เหมาะสำหรับการที่จะไปแบก 5 ตันครับ นี่ฮะ ก็ใช้ตรงเตงประมาณ 8 นิ้วนะครับ ใช้บูทเหล็กอัดจาระบีได้นะครับ ล้อก็จะออกนิดหน่อยนะครับเพลาลอยแขนยาว 31 นะครับ ใช้ล้อแม็กของเลนโซ่นะฮะ เป็นขอบ 15 สวยงามครับ ล้อหน้าของลูกค้าก็ออกมานิดหน่อยนะครับ ด้านหลังก็เสมอหน้ายางกันพอดีนะฮะประมาณนั้น โอเคนะ ก็ถือว่าสวยงามครับ เน้นที่จะไปใช้งานหนักนะครับ ใช้เพลาลอยนะครับ จะเหมาะกว่านะครับ อย่าไปใช้เพลาเดิมเลยเพลาเดิมอันตรายนะครับ แบกมากไม่ได้ ชุดแหนบลูกค้ามีมาแล้วนะครับ ลูกค้าไม่ได้เลือกที่จะเติมชุดแหนบเข้าไปนะฮะเพราะว่าแหนบของลูกค้ามี 20 มิลข้างละ 3 แผ่น แหนบ 12 มิลอีก 3 แผ่นนะครับ แต่ว่าผมก็แนะนำลูกค้าว่าถ้าเราจะใช้วิธีการที่จะบรรทุก 5 ตันแบบงบประหยัดก็ยืดตรงเตงครับ เปลี่ยนตรงเตง1,000กว่าบาทจบครับ เราไม่ต้องไปเติมแหนบก็ได้ให้ซุ้มสูงๆอย่างนี้เขาจะมีช่วงยืดหยุ่นได้เยอะ เขาก็สามารถที่จะบรรทุกงานได้เยอะขึ้นนะครับ เพราะแหนบมันสามารถที่จะยืดหยุ่นได้เยอะมากกว่าเดิมนะฮะอ่ะก็ส่งงานอีกหนึ่งลำครับ ตอนนี้เราก็รถออกมาลองให้ลูกค้านิดนึงนะครับ ให้ลูกค้าดูว่าเราวางเพลาลอยไปแล้วนั้นไฟ ABS จะต้องไม่โชว์นะครับ วิ่งได้ตามปกติ เข็มไมล์ขึ้นตามปกตินะครับ เบรกมือเบรกเท้าใช้ได้ครับจุ๊บ <laughs> ไม่กล้าเบรกแรงอ่ะโอเคครับ ก็สามารถวิ่งได้นะครับตามปกตินะฮะเข็มไมล์ขึ้นตามปกติ โอเค และเรื่องระบบเบรกมือนะครับ ก็ใช้ได้ตามปกตินะครับ ถ้าปล่อยเบรกมือปุ๊บก็รถไหลนะครับ โอเคนะฮะ นะครับดึงเบรกมือรถก็หยุดนะครับขาไม่ต้องเหยียบ เบรกนะครับ เบรกมือก็ใช้ได้ตามปกติ มีเบรกมือมี ABS สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ และเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะวางเพลาลอยหรือเสริมแหนบนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ อู่ปาริชาตเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับคันนี้ก็พร้อมที่จะส่งงานแล้วครับ เบรกมือใช้ได้ตามปกตินะครับ เบรกเท้าก็โอเคอยู่ดีนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถเพลาลอยนะครับเพลาลอย เขาไม่ได้ตั้งออโต้นะฮะระบบเบรกเราก็ใช้การเขี่ยตั้งเอานะฮะดังนั้นเวลาที่เราใช้รถเพลาลอยแล้วเนี่ยใช้ได้ประมาณสัก 5 วัน 10 วันในตอนที่วางเพลาลอยไปใหม่ๆนะครับก็ควรที่จะ ตั้งเบรกเท้าเบรกมืออีกรอบหนึ่งเพื่อจะให้เขาอยู่ได้ดีกว่าเดิมนะครับ โอเคครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยครับอู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ สำหรับเพลาลอยเส้นนี้เป็นเพลาลอยงานสร้างนะครับมีเบรกมือมี ABS ตามปกตินะครับใช้ได้ตามปกติเลย ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะส่งงานสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะวางเพลาลอยติดตั้งเพลาลอยนะฮะก็ติดต่อมาได้ที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับอู่ปาริชาตเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ลูกค้าก็มารับกลับบ้านแล้วครับเอาไปใช้งานนะครับ ใส่เพลาลอยครับใส่ล้อแม็กเลนโซ่นะครับขอบคุณมากๆนะครับเดินทางปลอดภัยครับเป็นเพลาลอยที่มีเบรกมือมี ABS นะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับ